สวัสดีครับ สวัสดีอยู่กับช่องบักรุจดั้มซิ่ง Channel ครับ วันนี้พามาดูรถหล่อครับ นี่ก็เครื่อง Jo8E ครับ ออกจากอู่อีสานใต้ดั้มแต่งครับ โอ้สวยมากครับ ดูตัวจริงครับ เคยเห็นแต่ใน YouTube ของพี่อันครับ จะไปไหนครับ เดี๋ยว ครับเทรลเลอร์ครับ มาเดี๋ยวพาดูครับ สวยมากครับตัวจริงครับ เพิ่งเคยเห็นครับ หล่อมากครับ นี่ก็ผมขับผ่านมาแถวนี้เลยขอถ่ายคลิปครับ นี่ครับรถสวยนครปฐม หล่อมากครับ โอ้ อีสานใต้แท้อีสานใต้ดั้มแต่งครับ นี่ก็พาดูครับ ครับเฟซชื่ออะไรครับ
วีระชัยเสาใส
วีระชัย
ครับเสาใส
เดี๋ยวขึ้นเฟซไว้ตรงนี้ครับ ดูครับงานเชื่อมครับ โอ้สวยมากครับ แล้วหม้อก๋วยเตี๋ยว5 ใบครับ เครื่อง Jo8E ครับ อันนี้ก็เขามาเกี่ยวข้าว สวยๆ อยากได้ครับ เจ้าของเขาบอกว่าแม่เป็นเครื่อง260ครับ ดูครับราวไฟครับใหญ่มากครับ ใหญ่เท่าท่อเสียเลยครับ กับข้อมือผม ไฟกี่ดวงเนี่ย สวยมากครับ เจ้าของเขาบอกว่าออกจากอูเซียนครับ นี่จะเป็นสีเขียวสีเขียวอะไร ไม่รู้ครับ สวยมากครับ240ครับ เงามากครับ ดูครับล้อเป็นล้อมีเนียมครับ ดูช่วงล่างครับ บางฝุ่นน้ำ บางฝุ่นยังโหดเลยครับ เนี่ยครับถังน้ำมันสีเหลืองครับ สเปคอะไรผมไม่รู้ครับเจ้าของเขาก็ไม่ทราบเหมือนกันครับ กระจกก็นับไม่ถ้วนครับ จะเหยียบไปไหนเนี่ย พระเอกเมืองช้างครับ โอ้สวยมากครับ ดูบางฝุ่นครับ เกือบ21ครับ นี่ก็เป็นล้อมีเนียมเหมือนกันครับ เคยเห็นแต่เจ้าอยากฟ้าสูงกว่านี้ใหญ่กว่านี้ครับ พอมาดูรถคันนี้รู้สึกว่าเล็ก เคยเห็นแต่เจ้ายักษ์ฟ้าสวยแล้วคันนี้สวยกว่าอีกครับ เขาแต่งสุดครับ ดูกระจก กระจกอะไรไม่รู้ครับ นี่ก็จะเป็นกระปุกน้ำเอาไว้หยอดบัตรคิวครับ เป็นบัตร นี่ก็สปอตไลท์ก็ประมาณ เดี๋ยวก่อนนับก่อนครับ นี่ก็สปอตไลท์ 6 ชั้น LED 1 ชั้นครับ ตุ๊กตา 4 ตัว นี่ก็ซับแสงมณีครับ ทีมงาน โอ้ย อยากได้ครับ ดูครับ นี่ก็เป็นอยู่ในทุ่งนาครับ เนี่ยครับ ดูมุมนี้สวยไหมครับ แคปเอาครับ สวยมากครับ หล่อ นี่ก็คลิปนี้ก็เพียงจบเท่านี้ครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับ พามาดูรถสวยๆหล่อๆแบบนี้ครับ ออกจากอู่เสี่ยอันครับ คลิปนี้ขอ bye bye ครับ